ซะเองเลยลูกเออซะเอง ซะเอง
Tự mình,
ไม่เนี่ยซะเองลูก
tự không, tự
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยซะเองเลย
tự
ไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็เหมือนกันก็ซะเองเลยลูกซะเอง
không lấy cả lấy cả không lấy cũng giống với hãy tự mình,
พร้อมกันเลยซะเอง พร้อมกันเลย
tự mình đồng thời luôn,
ซะเองเลยลูกนะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
tự mình đi con, không lấy cả lấy cả không lấy,
อย่ามัวแต่ตัณหาออฟไซด์อยู่
đừng vẫn còn mải mê tham ái ngoài lề.
ซะเองเลยสิ ถอยจากตัวถอยเอง
Hãy tự mình đi, lùi từ chính cái lùi,
ไม่เอาตัวไม่เอาเองลูก ก็ซะเองเลย
không lấy chính cái không lấy tự mình luôn.
แค่ไม่นี่ก็เต็มที่แล้วลูก
Không thì nó đã tuyệt đối rồi.
เออถ้าซะเองเลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่นี่ก็เต็ม
Tự mình không không cả không cả không không tuyệt đối luôn.
ที่เลยนะ ต้องบ่อยๆเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
Làm liên tục. Lúc nào là lúc đó.
ฉับพลันทันที ลดสติขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ เนี่ยซะเองเนี่ย
Tự
ฉับพลันทันที
được lập tức.
ซะเองเลยลูกซะเองเลย สิจะเต็ม
Hãy tự mình đi con, tự mình tuyệt đối.
ที่หน่อย ซะเองล้างตัวซะเอง เอง
Tự mình giải
ซะ เองก็สลายตัวซะเองเอ
giải thể chính cái
ง
tự mình rửa chính cái tự mình
อะไรเล่า
là như nào?
ไม่สิ
Hãy không đi,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
không lấy cả lấy cả không lấy.
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่าเอง
Vượt ngoài chính cái vượt ngoài.
มันจะได้ดับล้างดับเองดับ ล้างตัวดับ
Sẽ được dập tắt rửa chính cái
เอง ดับสลายตัวดับ เอง
dập tắt rửa chính cái dập tắt, dập tắt giải thể chính cái dập tắt.
อะไรล่ะซะเองอ่ะซะเอง ก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Là như nào? Tự mình không lấy cả lấy cả không.
อะไรล่ะซะเองซะเองก็คือไม่มันทั้งไม่
Như nào là tự?
ทั้งไม่ไม่
Tự mình nghĩa là không cả không cả không không.
ซะเองก็คือไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Tự mình nghĩa là không lấy cả lấy cả không lấy.
นั่นแหละซะเอง
Đấy là tự mình.
ฉะนั้นซะเองนี่ก็พร้อมกันเลยทุกอย่าง ลูก
Vì thế tự mình nghĩa là đồng thời mọi thứ luôn.
ซะเองนี่ก็คือพร้อมกันเลยทุก อย่าง
Tự mình này nghĩa là đồng thời mọi thứ.
เดี๋ยวตอนนี้เรากลั่นกรองมหากรุณา ของเราเอง
Bây giờ chúng ta thanh lọc tại tử vi của chính chúng ta.
กลั่นกรองเอง
Hãy thanh lọc cho tốt.
อืม กรองไปเรื่อย เดี๋ยวช่วงที่มนุษย์ตายกันเยอะเนี่ย
Rồi khi mà con người nó chết đi nhiều rồi,
จิตวิญญาณมันจะ เป็นคว้าง
tâm thức linh hồn nó nó sẽ chơi vơi.
มันจะขวักไขว่ ช่วงสงครามช่วงภัยพิบัติ มันเป็นเวทนา
Cái giai đoạn mà chiến tranh và giai đoạn thiên tai ấy, chết nhiều thì cái lúc đấy chúng ta cần phải
เยอะ ถึงเวลา นั้นเราต้องอาศัย ไม่แบบ
nương
แบบโซ่
không theo cách xuyên thoát,
ยุช่วย
phải thoát rút,
ช่วย
xuyên thoát qua rút,
ไม่แบบเปิดไม่ แบบโปร่งไป
không theo cách tỉnh thức, không theo cách xuyên thoát cùng nhau,
เลย ไม่แบบไม่เอามันต้องเอาถ้า ไม่เอาไปด้วยกัน
không theo cách không lấy cả lấy cả không lấy cùng nhau,
แบบอื่นแบบโปร่ง ด้วย
theo cách tỉnh thức, theo cách xuyên thoát.
จะเป็นกำลัง
Hộ cái máy bàn ra đấy.
ให้บรรลุให้
Thế thì xuyên thoát ra
ที่รวมให้
một, một máy khác.
จะเยอะเวทนา จะเยอะ
Nó thật nhiều, cái cảm thọ nó rất nhiều. Ai để hộ một cái máy lên bàn này đấy.
บางคนตายแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายเลย
Một số người chết rồi mà không biết là mình đã chết rồi.
เออมันไม่แตกต่างกันเนี่ย
Nó không khác gì,
มันไม่มันไม่มีความแตก ต่างอะไร
nó không có cái sự khác biệt.
อะไร มันจะเยอะ
Sẽ rất nhiều.
มันจะเดินขวักไขว่มันก็มนุษย์นี่แหละ
Rồi à, nó đi theo cái kiểu à, bơ vơ giống như con người.
เป็นจิตวิญญาณ เพราะว่ามนุษย์ยุคนี้ มันเป็นยุคที่
Vì là con người cái thời đại này là cái thời đại của cái sự mê mờ,
งม เป็นมนุษย์ยุคที่หมกมุ่น
cái thời đại mà con người nó đang chìm đắm.
การเป็นการอยู่รูปแบบของ การอยู่
Sự ăn sự ở, hình tướng của cái sự ăn sự ở của cái xã hội cộng đồng là cái hình tướng của cái sự
ทางสังคมเป็นเป็น รูปแบบแห่ง การ หมกมุ่น หมกมุ่นหมกมุ่นแล้ว มันก็มืด
mê đắm, chìm đắm, tối tăm.
แล้วนั้นเวลามันตาย มันก็ไม่ได้ไป
Thế đến khi mà nó chết rồi, nó không đi đâu cả, nó cứ luẩn quẩn như thế.
ไหนมันก็วน เวียน อยู่ในสิ่งที่หมกมุ่น เป็นอสุรกาย
Nó ở với cái thứ mà nó đắm chìm,
แล้วเป็น อสุรกาย
nó ở cùng cái thứ mà nó tạo ra,
มันไม่ได้ไปเกิด ที่ไหนมันก็อยู่ตรงนั้น
nó trở thành Atula, nó không sinh tái sinh ở đâu cả, mà nó ở cái cõi đó.
นั่นแหละมันจะเยอะถึงเวลานั้นก็ต้อง
Sẽ nhiều. Đến cái thời điểm đấy.
มันก็ดีอีกแบบหนึ่งมันทำให้โปรดง่ายขึ้น
Nhưng nó cũng là một cái mà làm cho chúng ta dễ độ.
เพราะอย่าง น้อยเขาเห็นผู้ โปรดไงว่าใครมี
Bởi vì là khi lúc đấy họ chết rồi, họ đã nhìn thấy người tế độ, họ nhìn thấy ánh sáng.
ความสว่าง มากมีความ สว่างน้อยเขาเห็น เห็นแล้วถ้าเขา ก็ยอม
Khi mà họ nhìn thấy rồi thì họ sẽ
คุณเขาก็ยอมให้คุณโปรด
họ sẽ
อืมยัง ไง
chấp nhận cho chư vị tế độ họ.
อะไร มันเป็นอย่างนี้แต่ความเป็นมนุษย์ภาคหยาบ มันไม่เห็น
Nhưng mà cái sự là con người thô tháo thì nó không nhìn thấy.
บางที ตามันก็เปิดตาทิพย์มันก็เปิดบางทีมันก็ไม่เปิด อะไรอย่างเงี้ยมันก็เห็น
Đôi lúc thì mắt vi tế của nó mở, nhưng đôi khi nó không mở mắt vi tế, đôi lúc nó nhìn thấy, đôi lúc nó không nhìn thấy.
บ้างไม่เห็นบ้าง ทีมันก็ ไม่เห็น การโปรดกันมันก็ยากกับมนุษย์ ทั่วไป
Thế khi mà không nhìn thấy sự tế độ nhau ấy thì tế độ con người khó, nó không giống như là phi nhân.
อืม อย่างเงี้ย นอกจากผู้ที่เขามีวาสนามีบารมี
Ngoại trừ là những người có phước báu thù thắng ba la mật rồi
เขาก็ เขาก็น้อมรับได้ ตลอด
thì họ có thể nhận biết được.
เวลา ไม่ใช่ว่ามนุษย์มันไม่ใช่ว่ามนุษย์จะอยู่ดีมีสุขจริง ไม่ใช่
Nó không phải là con người là sống tốt, sống hạnh phúc thật sự đâu.
นอกจากสัจธรรม
Ngoại trừ là chân pháp.
ตรัสรู้เป็นปล่อยตัวปล่อยเป็น
Giác ngộ
วางตัววาง
buông chính cái buông được, đặt chính cái đặt được,
เป็น ไม่เอาตัวไม่เอา เป็น
không lấy chính cái không lấy được,
ไม่ตัวไม่เป็นไอ้ เนี่ยนอกเหนือ
không chính cái không được.
สุขนอกเหนือทุกข์
Như thế thì vượt ngoài hạnh phúc, vượt ngoài đau khổ.
มันก็จะไม่เหมือนกับมนุษย์ ทั่วไป
Nó không giống như là những con người ở khắp mọi nơi,
นอกเหนือ สุขนอกเหนือทุกข์
vượt ngoài hạnh phúc, vượt ngoài đau khổ.
มนุษย์ทั่วไปก็จะอยู่ แค่สุขอยู่
Con người khắp nơi thì cũng chỉ ở giới hạn ở hạnh phúc, giới hạn ở đau khổ,
แค่ทุกข์ อยู่แค่อะไรกับอะไร
chỉ giới hạn ở cái gì với cái gì.
แต่อีกอีกหมู่เราหนึ่งเขาเรียกว่า
Nhưng mà một số nhóm
เนื้อหาสัจธรรม
là cốt tủy chân pháp,
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
không lấy chính cái không lấy được,
เป็น ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ เป็น
không cả không cả không không được,
มันก็ คลายทิ้งคลายเป็น
nó giải tỏa bỏ giải tỏa được.
นอกเหนือการใช้ชีวิต นอกเหนือ
Nó vượt ngoài sự sử dụng đời sống, nó vượt ngoài tâm thức,
จิตวิญญาณ เป็นอยู่แบบนอกเหนือการเป็นอยู่
sống mà vượt ngoài sự sống.
ถึงจะใช้ชีวิตมันก็ใช้ชีวิตแบบนอกเหนือการใช้ชีวิตไป ด้วย
Nó giống như là sử dụng đời sống mà vượt ngoài sự sử dụng đời sống.
นี่ อันนี้ไม่จัด ว่าเป็นมนุษย์
Ở đây nó ở đây không thuộc là con người,
เราเรียกว่าอริยะขึ้นไป
mà chúng ta gọi là thánh,
อริยะบุคคล
thánh nhân
ขึ้นไป จนถึง อริยเจ้า
trở lên,
จนถึงอริย
cho đến khi trở thành A La Hán, cho đến khi trở thành
เจ้าจนถึงอรหันต์ อย่างนี้ ก็มาจากทิ้งตัวทิ้งเองเท่านั้น
A La Hán, đều đến từ bỏ chính cái bỏ đấy,
มาจากไม่เอาตัวไม่เอา เองเท่านั้น
đều đến từ không lấy chính cái không lấy lên.
มันก็ ก็เหมือนกับดอกบัว
Giống như là bông hoa sen
ที่มันบานทิ้งตูม แล้วมันก็
mà nó nở bỏ nở và rồi nó nở bỏ nở liên tục,
บานทิ้งบานไป เรื่อยๆก็ในดอกเดียวกันนี่แหละ
cũng vẫn ở trong một cái bông đó,
มันทั้งบานทิ้งตัวมันเองบานทิ้ง
rồi nó nở bỏ chính nó, nở bỏ nở,
ตูมบานทิ้ง ตูมบานทิ้งบานก็ใน ดอก เดียวนี่แหละในตัวมันเองนี่แหละ
nở bỏ nụ, nở bỏ nở liên tục như vậy.
มันไม่ได้เปลี่ยนดอกหรอก
Ừ, nó không phải là khác biệt đâu.
อ่า อริยเจ้าอริยสงฆ์ อรหันต์มันก็ในตัวมันเองนี่
Các bậc
แหละ
các bậc thánh nhân, các bậc thánh tăng
ที่มันทิ้งตัวทิ้งเองไปเรื่อยๆนี่แหละมันไม่ได้ เปลี่ยนตัวไม่ได้เปลี่ยนตน
đều đến từ bỏ chính cái bỏ liên tục đấy, không phải đến từ đâu đâu.
หรอก เออมันก็ทิ้งตัวทิ้งกันเรื่อยๆ ไม่เอาตัวไม่เอาเองกันเรื่อยๆในที่สุดไม่เอา
Bỏ chính cái bỏ liên tục, không lấy chính cái không lấy đi liên tục.
มันก็หลุดจากตัวไม่เอาเอง
Và rồi cuối cùng là
ไม่เอามันก็พ้นจากตัวไม่เอา
không lấy chính cái không lấy, không lấy thì giải thoát được chính cái không lấy.
เองของมันไปเรื่อยๆมันก็หมด
Và rồi nó hết,
หมดจดไปเอง เที่ยงกล่าวไป
nó tự thanh tịnh, nó tự thanh sạch.
เอง อย่างเนี้ยจากอริยะบุคคลอริยเจ้าก็
Từ thánh nhân và rồi đến thánh tăng và rồi thành A La Hán.
อรหันต์ก็ในตัวมัน เองนั่นแหละ ที่มันเริ่มทิ้งกันในตัวมันเอง
Bởi vì nó bắt đầu từ bỏ chính nó,
เออมันไม่ได้ไปที่ไหนหรอก
nó không phải đến từ cái nơi nào,
จากตัวมันเองน่ะเหมือนเดิม
từ chính bản thân,
จากตัวมันเองนี่แหละเหมือน เดิม
từ chính bản thân.
ตัวมันเองที่ไม่เอาแม้กระทั่งตัว ไม่เอาเอง
Bản thân mà không lấy ngay cả chính cái không lấy,
เนี่ยเหมือนเดิม เออ ตัวมันเองที่ทิ้งแม้กระทั่ง ตัวทิ้งเองเนี่ย
bản thân mà bỏ ngay cả chính cái bỏ trở lên,
เหมือนเดิม นี่แหละ เออมันก็เป็นทั้ง อริยะเป็นทั้งอริย
và rồi nó vừa là thánh,
เจ้าก็เป็นทั้งอรหันต์ใน ที่สุดมันก็
vừa là cả A La Hán,
สมบูรณ์แบบไปอยู่อย่างเนี้ย
và rồi nó cứ như thế.
ทำไมทำมาคนก็ไม่ใช่คน
Và rồi cuối cùng là gì? Con người không phải là con người,
เออก็อริยะ
thánh.
พอมันทิ้ง มันทิ้งมาทั้งทิ้งทั้ง
Bởi vì khi mà nó bỏ cả bỏ cả không bỏ
ไม่ทิ้ง ไปเรื่อยๆต่อ ไปอริยะมันก็ไม่ใช่
liên tục rồi về sau nó cũng không phải là thánh nữa,
อริยะ ก็ไปกลายเป็น เนื้อหาที่มันนอกเหนือ
và rồi nó trở thành cốt tủy mà vượt ngoài người, vượt ngoài thánh,
ปุถุชนนอกเหนือ อริยะ นอกเหนือความ เป็น
vượt ngoài sự là,
ความมี
sự có,
นอกเหนือแม้กระทั่งตัวนอก เหนือ เองไป
vượt ngoài ngay cả chính cái vượt ngoài
ซึ่งเราก็สมมติกันเรียก ว่าอรหันต์
mà chúng ta giả định gọi là A La Hán.
มันภาษาสมมติมันเป็นภาษา สมมติ
Ngôn ngữ giả định, ngôn ngữ giả định,
เฉยๆแต่จริงแล้วมันไม่ได้เป็นอะไร
nhưng thực tế không là cái gì.
แต่ที่เราสมมติกันว่า เป็นอรหันต์ก็
Mà chúng ta giả định gọi là A La Hán,
มันเป็นเพียงภาษาสมมติ
nó chỉ là cái ngôn ngữ giả định, nhưng mà thực tế A La Hán không là gì,
แต่จริงๆ แล้วมันไม่ได้เป็น อะไร มันไม่ได้เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็น
không là cả là cả không là.
อืม นี่แหละจึงเรียกว่าหมดตัวหมดเอง
Đấy gọi là hết chính cái,
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่า เอง
vượt ngoài chính cái vượt ngoài,
ก็อยู่เนี้ย
nó như vậy.
แล้วก็กลั่นกรองเนื้อหาของ
Và rồi thanh lọc cốt tủy
การตรัสรู้แล้วก็ เนื้อหาของการ
của sự giác ngộ và cốt tủy của sự tế độ liên tiếp,
โปรดอยู่เนี้ยไป เรื่อยๆก็จะล้างสังสารวัฏ ช่วยกันไปเรื่อยๆจบช่วยสังสารวัฏกันไป
rồi nó sẽ rửa luân hồi
เรื่อยๆคลายช่วยหลุดช่วย
kết thúc giúp luân hồi được liên tục,
สังสารวัฏกันไปเรื่อยๆแค่นี้มหากรุณา
giải tỏa giúp giải thoát giúp luân hồi được liên tục. Đấy là đại từ bi.
จากทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ยเหมือน เดิม
Từ bỏ chính cái bỏ,
ไอ้จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง เนี่ยเหมือนเดิม
từ không lấy chính cái không lấy vẫn như cũ, cứ như thế.
ก็อยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ว่าดอกบัวดอก เดียวเนี่ย
Giống như là một cái bông hoa sen đó mà nó nở ra rồi
เมื่อมัน บานออกแล้วเนี่ย มันก็มันก็บานทิ้งบานไปเรื่อยๆไง
thì nó nở bỏ nở liên tục,
แต่ละกีบแต่ละดอกมันก็
mỗi một cánh mỗi một cánh cứ thoát
ค่อยหลุดหลุดไปเรื่อยๆ มันก็ดอกเดียวนี่แหละ
thoát vẫn trong một cái bông hoa sen, mỗi một bông đấy nở bỏ nở nở bỏ nở
มันก็บานทิ้ง บานบานทิ้งบาน บานทิ้งความ บานบานทิ้งความบานของ มันไปเรื่อยๆจนมัน
nở bỏ sự giả nở
หมดมันหมด
nở liên tục cho đến khi nó hết,
มันหมดทุกกลีบ ดอก
nó hết mọi cánh
มันก็กลายเป็น หมากผลขึ้นมาให้คนได้ดื่ม
thì nó trở thành đài quả cho mọi người được ăn được uống,
กิน นี่ ได้กินได้ เสวย
được ăn được uống, được thọ hưởng.
เหมือนกันจากทิ้ง ตัวทิ้งเองจาก
Giống thế,
ไม่เอาตัวไม่
từ bỏ chính cái bỏ, từ không lấy chính cái thế, cứ như thế liên tục liên tục,
เอาเองนี่แหละเรื่อยๆนี่เนี่ย ในที่สุดมันก็ กลายเป็น
và rồi cuối cùng nó sẽ trở thành quả cho luân hồi,
ผลต่อสังสารวัฏก็คือ ดับล้าง ว่างล้างสังสารวัฏ
tức là gì? Dập tắt rửa trống không rửa luân hồi,
หรือเรียกว่านิพพาน
mà đấy gọi là niết bàn, dập tắt rửa luân hồi, trống không rửa luân hồi,
ดับล้าง สังสารวัฏว่าง ล้างสังสารวัฏ นั่นแหละเป็นผลต่อ สังสารวัฏ
đấy là quả tới luân hồi.
มันก็มาจากทิ้งตัว ทิ้งเองเนี่ย
Nó đến từ bỏ chính cái bỏ, bỏ rồi bỏ tiếp,
ทิ้งแล้วทิ้ง อีกอย่างนี้แหละ ทิ้งกันทั้งตัวทิ้งตัว ไม่ทิ้งกันอยู่เนี่ยเรื่อยๆจนมันไม่เหลือแม้กระทั่ง
bỏ cả cái bỏ, bỏ cả cái không bỏ, và cứ thế cuối cùng liên tục cho đến khi nó không còn dư sót,
ตัวไม่เหลือ เอง
ngay cả chính cái không dư sót,
จนมันไม่เหลือ ทั้งตัววางตัวไม่วาง
cho đến khi nó không dư sót cả cái buông cả cái không buông, cho đến khi nó không dư sót cả cái
จนไม่เหลือทั้งตัวปล่อยและตัวไม่ ปล่อย จนมันไม่เหลือ
đặt cả cái không đặt, cho đến khi nó không dư sót cả cái bỏ cả cái không bỏ.
ทั้งตัวทิ้งและตัวไม่ ทิ้ง อย่างนี้เรา
Như thế
อย่างนี้เราบอกหมดมัน ทั้งหมดทั้งไม่หมด
nó gọi là hết cả hết cả không hết.
อย่างนี้ในที่สุดมันก็ กลายเป็นเนื้อหา
Và rồi cuối cùng nó trở thành cốt tủy là dập tắt rửa trống không rửa luân hồi thay thế đó,
ที่ดับล้างว่างล้างสังสารวัฏ แทน นั่นเรียกว่าผลต่อสังสารวัฏ
và đấy gọi là quả tới luân hồi.
ไม่อย่างนี้ใช้เนื้อหาเหล่านี้ แหละ
Hãy sử dụng cái cốt tủy này này,
ล้างสังสารวัฏ
rửa luân hồi
ไปเรื่อยๆจบช่วยสังสารวัฏ
liên tục,
ไปเรื่อยๆหลุดพ้นช่วยสังสารวัฏ
kết thúc giúp luân hồi đi liên tục, giải thoát giúp luân hồi,
พ้นช่วยสังสารวัฏไปเรื่อยๆ
giải thoát giúp luân hồi đi liên tục.
แบบนี้ลูก ดังนั้นเมื่อเนื้อหาเหล่า นี้
Thế khi mà
มัน ชัดเจนแล้ว
những cái cốt tủy này nó đã sáng tỏ rồi,
เราก็ ใช้เนื้อหา
ta hãy sử dụng
อย่างนี้
cái cốt tủy này
กับทุกสิ่งทุกอย่าง
với mọi thứ mọi điều
ไปเรื่อยๆ
liên tục,
ไปเรื่อยๆ
đi liên tục.
อะไรๆก็
Cái gì cái gì
ไม่เอามันทั้ง เอาทั้งไม่เอา
thì cũng không lấy cả lấy cả không lấy, đi cùng nhau.
กันอยู่นี่แหละไป เรื่อยๆอะไรๆก็
Cái gì cái gì
ไม่มันทั้ง ไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนี่
thì cũng không cả không cả không không, đi cùng với nhau.
แหละเรื่อยๆอืม อืมอะไรอะไรก็ ไม่เกี่ยวมัน
Cái gì cái gì thì cũng không liên quan, cả liên quan cả không liên quan, đi cùng với nhau liên tục.
ทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว อย่างนี้ไปด้วยกัน เรื่อยๆอะไรอะไรก็ ไม่ยึด
Cái gì cái gì thì cũng
มันทั้งยึดทั้งไม่ยึด
không dính cả dính cả không,
ไปด้วยกัน เรื่อยๆทุกอย่าง
đi cùng với nhau liên tục.
ไปอย่างนี้
Cứ như thế.
เรียกว่ามหากรุณา ทำหน้าที่
Đấy gọi là Đại Từ Bi làm nhiệm vụ.
มหากรุณาขับเคลื่อน
Đại Từ Bi vận hành, vận hành Đại Từ Bi,
เรียกว่าตรัสรู้ช่วยสังสาร วัฏ
giác ngộ giúp luân hồi,
จบช่วยสังสารวัฏ
kết thúc giúp luân hồi.
จะได้ไม่มีแง่ไม่มี มุมที่จะ
Như thế thì không có góc cạnh
ต้องมาลังเลต้องมาสงสัย
cần phải thắc mắc, cần phải hoài nghi cái gì để mà nó rắc rối.
อะไรกันให้มัน ยุ่ง พอเนื้อหา ตรัสรู้มัน
Bởi vì cốt tủy giác ngộ
ได้บทสรุป แล้ว
đã được câu kết luận rồi.
จะตรัสรู้ช่วยอย่างไร
Giác ngộ giúp như thế nào,
จะจบช่วยอย่างไร
kết thúc giúp như thế nào.
ก็ไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมาลังเล
Không cần thiết để mà lấy cái gì để mà thắc mắc,
แล้วกับ ตัวเอง ไม่จำเป็นจะ ต้องเอาอะไรมา
không cần thiết cần lấy, cần phải lấy cái gì
ลังเลกับการเป็นอยู่ของตัวเองในแต่ละวันแล้ว
để mà nghi ngờ, thắc mắc cái sự ăn sự ở của bản thân mỗi một ngày nữa rồi.
ไม่ จำเป็น ไม่มี ไม่มีความจำเป็นจะต้อง <coughs> เอาอะไรมาสงสัย
Không có cái sự cần thiết lấy cái gì để mà thắc mắc,
<coughs> ให้มันเกิดวนเวียนไม่ ต้อง
để mà nó sinh sự luẩn quẩn, không cần.
ทุกเรื่องทุกราวก็สรุปลงเนื้อหาตรัสรู้
Tất cả mọi chuyện kết luận về cốt tủy giác ngộ
เดียว เลยเหมือนกันหมดเลย
giống nhau hết luôn.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกันไป เลยทุกเรื่องราว
Không cả không cả không không, giống nhau hết mọi chuyện.
สรุปลงเนื้อหาของการ จบช่วยเลยตรัสรู้
Kết luận chung quy về cốt tủy sự giác ngộ giúp cho được.
ช่วยไปเลย อย่าไปสรุปให้มันเป็น แง่เป็นมุม
Đừng đi kết luận để mà trở thành góc thành cạnh, thành này thành nọ đi mãi mà nó không kết thúc.
เป็นแบบนั้นแบบนี้ ไปเรื่อยที่มัน ไม่จบ นะมันจะได้ไม่เป็นสัง สารวัฏ
Như thế thì không trở thành luân hồi.
แบบนั้นแบบนี้ไป
Kiểu này kiểu nọ.
แล้วแล้วก็ไม่ไป เลยไม่มัน
Cái gì cái gì cũng không cả không cả không không.
ทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่เลย อืมอย่างนี้ ทั้งตัดและตัดช่วยไปด้วยกันแบบ
Cả cắt và cắt giúp đi cùng nhau.
นี้ พอมากขึ้นมากขึ้น
Khi mà càng nhiều càng nhiều thêm,
ต่อไปมันก็เลิกลังเลไปเอง
về sau
ทุกอย่างทุกเรื่อง
nó sẽ tự hết thắc mắc.
ในสังสารวัฏเลิกสงสัยไป เอง
Mọi thứ ở trong luân hồi nó sẽ tự hết thắc mắc, hết hoài nghi.
เลิกลังเลไป เอง เลิกไป เอง
Nó sẽ tự hết.
พอมันเริ่มไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้วทีนี้มัน
Khi mà nó bắt đầu không lấy cả lấy cả không lấy rồi
ก็ ไม่มี เหตุที่จะไปสงสัย
thì tại đó nó không có cái nguyên để mà đi nghi ngờ cái gì,
อะไรล่ะ เออมันมีแต่แล้ว แล้วไป
mà chỉ có mỗi cái gì qua qua, cái gì qua qua đi, cái gì qua qua đi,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  chỉ vậy thôi,
แล้วแล้วไปแล้วแล้วไปผ่านไป ผ่านไปผ่านไป อย่างเดียวเลย พาดอย่างเดียว
chỉ qua đi thôi,
ผ่านอย่างเดียว
chỉ đi qua thôi.